สวัสดีครับ ผมซีนะครับนิประสิทธิ์พานุชิตพุทธิวงศ์นะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ภาควิชาโฆษณานะครับ แล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีเป็น ที เจ นะครับ รายการทีวีแก๊งของ True Vision หกสิบเจ็ด ครับ แล้วก็เจ็ด เจ็ดผู้ประกาศหน้าใหม่ในโครงการเส้นทางบันเทิงค้นหาพิธีกรหน้าใหม่รุ่นที่ สอง ของสถานีโทรทัศน์สีกรบกช่อง เจ็ด ด้วยครับ แล้วก็ความสามารถจริงๆแล้วอ่าผมก็ถนัดในเรื่องของการเป็นพิธีกร แล้วก็ ร้องเพลงได้ acting ได้ ก็หลักๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะให้ได้ดูกันในเรื่องของการจัดรายการแล้วก็ร้องเพลงแล้วกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม เจ ซี นะครับกับรายการ M Movie นะครับรายการที่จะพาคุณทุกคนนะครับไปดูว่าหนังเรื่องไหนเด่นหนังเรื่องไหนโดนกันบ้างในช่วงสัปดาห์นี้ และแน่นอนว่าช่วงนี้เราจะมาอัปเดตนะครับสำหรับหนังทำเงินประจำสัปดาห์ Box Office ประจำอเมริกานั่นเองครับ อันดับที่ ห้า นะครับผมตกเป็นของ Snow White and the Huntsman นั่นเองครับทำรายได้ในสัปดาห์นี้นะครับไปถึง แปด ล้านเหรียญสหรัฐครับ ส่วนอันดับที่ สี่ นะครับตกเป็นของ Prometheus นะครับผมทำรายได้ในสัปดาห์นี้ไปที่ เก้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแหมนะฮะฉายมายาวนานมากแต่ก็ยังคงทำรายได้ดีอยู่นะฮะมาที่อันดับ สาม เป็น New Entry นะครับเป็นภาพยนตร์เข้าใหม่สัปดาห์แรกนะครับผมอับราฮัมลินคอล์นนะครับ Vampire Hunter นั่นเองนะครับทำรายได้รวมไปที่ สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐครับผม อันดับที่ สอง นะครับเป็นของการ์ตูนแอนิเมชัน Madagascar ทรีนะครับ Europe Most Wanted นั่นเองครับทำรายได้รวมอยู่ที่ สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ และอันดับ หนึ่ง น่าตกใจนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ตูนแอนิเมชันเข้าใหม่สัปดาห์แรก แล้วก็ทำรายได้สูงมากนะครับ หกสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเอง ส่วนสัปดาห์หน้านะครับจะมีภาพยนตร์ไหนเข้าใหม่ และจะลกโค่นแชมป์การ์ตูนแอนิเมชันอย่าง Brave ไปได้นะครับ ต้องติดตามชมกับ Movie M Movie ด้วยแล้วกันนะครับ จะมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะฮะและอย่าลืมนะครับ ใครที่มีความฝันอยากเป็นพิธีกร อยากเป็นนักแสดงนะครับ โครงการ Jele Beauty นะครับ Star Search เปิดรับโอกาสนี้อยู่ ใครที่สนใจสามารถติดต่อนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์เราด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ซีไปก่อน ส่วนครั้งหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตต้องติดตามครับ สวัสดีครับ เจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนะฮะ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม ขอบคุณให้โอกาสนะครับ อย่าลืมเอ็นดูผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ